เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
อ่ะ เช้าวันนี้นะคะ มินพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ด้านหลังมินนี่คือตลาดโพชัยนะคะเขาก็จะเป็นตลาดสดนะที่จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายผักเนื้อสัตว์อะไรกันตามปกติใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่เขามีทีเด็ดค่ะ ก็คืออาหารเช้าของเขานะคะ เป็นอาหารเช้าพื้นถิ่น มีให้กินเนี่ยหลากหลายมากๆ นี่ข้างหน้าตลาดนี้ก่อนเลยค่ะข้าวจี่ปิ้งน่ากินมากไปเริ่มกันเลยค่ะร้านแรก ร้านแม่นี่คือจะขายเป็นข้าวจี่ปิ้งนะคะและนี้แม่ทาอะไรจ๊ะเนี่ย
ทาปลาร้าปลาแดกนะบ้านเราเรียกปลาแดกเนี่ย
อ๋อเหรอ สูตรคนหนองคายคือเขากินข้าวจี่ใส่ปลาร้าเหรอจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วตอนนี้กลิ่นปลาร้าที่แม่ทาลงบนข้าวเหนียวอะค่ะพอมันเจอไฟแค่นั้นแหละ
เออมันจะกลิ่นพุ่งออกไปเลย
มันนัวนะแม่ค่ะ <laughs> แบบนี้แม่ขายชิ้นละเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
perfect มากบอกเลยรสชาติปลาร้าเค็มๆนัวๆค่ะแล้วก็เคลือบไข่แบบพอจี่ปุ๊บมันจะกรอบๆข้างนอกอะ หอมมากแล้วเจอข้าวเหนียวดำนุ่มๆข้างในแม่อร่อยจังเลย
นุ่มไหม
นุ่มอร่อยมาก แล้วแม่ขายถึงกี่โมงจ๊ะ
แต่ นี่อีกโมงกว่าๆก็หมดแล้ว
อีกชั่วโมงกว่าๆก็หมดแล้วอ๋อนี่หนูมาสายเหรอเนี่ย
เออ
ถ้าหนูจะไปต่อเงี้ยในตลาดอะต้องกินอะไรคะอาหารเช้า
มีข้าวผัดมันไก่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บแกงเส้นต้มข้าวเปียกข้าวจุก
โอ้โหจะเต็มเลยใช่ไหม
มีหมด จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่อร่อยมากเลยเดี๋ยวไปตามคำบอกเล่าของแม่ข้างในเขาบอกว่าของกินเนี่ยเยอะมาก
จ้ะ
เดินเข้ามาในตลาดนะคะก็จะมาอยู่โซนที่เขาขายของสดเนื้อสัตว์อะไรกันแต่ว่าก็จะมีร้านอาหารเช้าเนี่ยแหละแทรกตัวอยู่ในนี้แล้วแม่ก็บอกว่าเดินไปลึกๆข้างในเนี่ยอาคาร3เนี่ยของกินเยอะมากแต่ว่านี่เดินมาไม่ไกลนะคะเจอร้านนี้แล้วลักเล่ ข้าวเกรียบอ่อนบั๋นกวนเวียดนาม มินออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน
รออยู่ครับ
บั๋นกวนนี่คือใส่อะไรยังไงบ้างคะแม่
ก็มีไส้หมูแล้วก็หอมเจียว แล้วก็มีน้ำจิ้มหมูยอ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะก็เรียกว่าบันกวนภาษาเวียดนามแต่ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าข้าวเกรียบอ่อน
ค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะแล้วขายกล่องละ20เองค่ะถูกมากแต่ว่าอันนี้มีสั่งแบบพิเศษนะคะ ถ้าธรรมดา20เป็นแบบนี้ก็จะไม่มีหมูยอ
4 ชิ้น ค่ะไส้
แต่เพิ่มอีก10 บาท
ค่ะ
ได้ไส้พิเศษแล้วก็ได้หมูยอด้วย ต้มยำหนึ่งสองสามแป้งมันนุ่มนวลมาก แล้วก็หอมเจียวกรอบๆอยู่ข้างในอะค่ะ มีหมูสับ หมูยอไม่แป้งอะแล้วน้ำจิ้มจะออกเป็นหวานเค็มค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบเปรี้ยวเนี่ย ขอมะนาวพ่อบีบเพิ่มได้ โซนนี้ทั้งโซนนะคะคุณผู้ชมจะเป็นโซนของกินแบบจัดเต็มมีหลายร้านให้เลือกมาก แล้วก็เมื่อกี้ร้านรักเล่ข้างหน้าค่ะแม่เขาแนะนำหนูมาว่ามาตลาดโพชัยต้องกินร้านนี้เลยนะ ก๋วยจั๊บโกลาน ดังด้วย มีแบบ 40 50 หนูเอา 50 ไปเลย ตอนนี้นั่งอยู่นะ น้ำซุปคือแบบ หอมมาก แล้วเส้นก๋วยจั๊บแม่เป็นแบบเส้นเล็กๆด้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะ ดูเครื่องนะ มีหมูกรอบนะคะ มีไข่ มีตับ มีหมูชิ้น มีกระเพาะ หวานเค็มกลมกล่อมแม่จ๋าเส้นเขาหนึบมากเลยเนาะ แล้วเส้นเล็กอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะแล้วเครื่องที่แม่ให้กำลังพอดีนะคะ เส้นไม่เยอะไปแต่ว่าพวกหมูพวกไข่อะไรเงี้ยจัดเต็มมาก ใครมาตลาดโพชัยนี่ต้องมาลองเลยก๋วยจั๊บโกลานสมมงตำนาน 40 ปีค่ะ ส่วนร้านข้างๆ แม่บอกว่าก็ต้องลองเหมือนกัน อันนี้เขาจะขายเป็นข้าวเปียกแกงเส้น เดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงมันก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน ติดกับก๋วยจั๊บโกลานนะคะ ร้านนี้น้อยแกงเส้น มีหลายอย่างมาก มีโจ๊ก มีข้าวเปียก มีแกงเส้น มีต้มแซ่บเล้งด้วย ข้าวเปียกกับแกงเส้นนี่มันต่างกันยังไงคะแม่
อันนี้ ข้าวเปียกเป็นก๋วยจั๊บยวน แกงเส้นคือก๋วยเตี๋ยวไก่วุ้นเส้น
ค่ะ อ๋อ หนูเอาแกงเส้นดีกว่า น่ากิน
ค่ะ
เป็นวุ้นเส้นน้ำใสแบบนี้นะคะ มีใส่ไก่ฉีกนะ ใส่หมูยอ มีเลือด แล้วก็มีลูกชิ้น น้ำใสๆ น่ากินมาก น่ากินมาก เดี๋ยวมินชิมแบบไม่ปรุงก่อน กลมกล่อมอีกแล้วอะแม่ค้าที่นี่เขาฝีมือแน่นอนจริงนะคะ มินว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อยแหละ ร้อนๆรสแบบธรรมชาติ ใครมาเที่ยวหนองคายเนี่ย ให้นอนหลาย ๆ วันหน่อย <laughs> แล้วมาทุกเช้าทยอยกินไปทีละร้านค่ะ อร่อยมากหรือมากันหลาย ๆ คนแล้วกินหลาย ๆ อย่างนะ จะฟินมากเลย อย่างอันนี้แกงเส้นอย่างที่มินกินนี่ถ้วยเท่าไหร่คะแม่คะ
40 บาทจ้า
40 บาทเอง ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็อร่อยนะคะ เยี่ยมเลยอร่อยมาก ของอร่อยนี่อยู่ติดกัน3ร้านเลยนะคะรวดเดียวอันนี้ข้าวโซยเป็นข้าวเหนียวผสมธัญพืชอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใส่เม็ดเดือยข้าวโพดถั่วแดงแล้วก็มีหอมเจียวด้วย
แล้วก็มีต้นหอมด้วย
ใช่
ไหม
ค่ะ แล้วก็เราก็โรยด้วยถั่วเขียวนะคะแล้วก็โรยด้วยงานะคะงาบ้าน
โอ้แปลกมากไม่เคยกินเลย
เป็นอาหารของคนเวียดนาม
มาชิม
ใช่ค่ะ
ใครที่ชอบกินพวก ข้าวเหนียวหน้ากุ้งข้าวเหนียวหน้าปลาทำนองนี้เลยแต่ว่ารสเขาจะมีความเป็นธัญพืชนะคะได้ความมันของเม็ดธัญพืชข้าวเหนียวนุ่มมาก แล้วก็ถั่วป่นๆอันเนี้ยมันมากโรยน้ำตาลนิดนึงนะหวานๆอร่อยมากเลย ถ้าหนูซื้อไปอย่างเงี้ยเก็บได้กี่วันคะ
ต้องฟีดนะคะจะอยู่ได้จนลืม
อยู่ได้จนลืมซื้อไปฝากคนที่บ้านเขาช่องฟรีได้
ค่ะ
อยู่ได้นานมาลองได้ค่ะข้าวโซยข้าวธัญพืช อย่างเวิร์กนี้นะคะเขาก็จะขายแบบเป็นอาหารเช้าที่เป็นของว่างของกินเยอะไม่หวานไม่ไหวใครที่อยากกินอาหารเช้าแบบเบาๆก็มีให้เลือก จัดมาอีกหนึ่งเซตใหญ่นะคะ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะนะคะมาจากร้านสำราญอีกหนึ่งเจ้าเก่าแก่ของตลาดโพชัยเลยหรือใครอยากกินกาแฟโบราณไข่กระทะขนมปังเวียดนามก็นี่เลยโซนนี้นะคะ ใครที่ดูแล้วนะคะอยากจะมากินอาหารเช้าอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะมาเที่ยวหนองคายอย่าลืมมาแวะที่ตลาดโพชัยเลยเขาเริ่มเปิดกันตั้งแต่ประมาณแบบตี 5อะไรอย่างนี้นะคะแม่ค้าเริ่มมาแล้วแล้วก็บางร้านเนี่ยก็จะขายยาวไปถึงช่วงเที่ยงเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ปัก GPS มาได้ที่นี่นะคะตลาดโพชัยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายใกล้ๆกับบขส.ด้วยบางคนนั่งรถทัวร์ลงมาตอนเช้าแวะก่อนเลยค่ะของกินอร่อยมากๆแล้วก็มีให้เลือกหลายร้านด้วยนะคะ
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร